เออ
ไอ้ขนเพชรเป็นกระเทย
มอบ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 
มันเอากูช่ำวันนี้
นะกินกลางวันนะ
เคฟเย็นแบบร้อนๆมีไหมคะ
ตีหน่อยจ้า อุ๊ยรักแร้ก็หอมเหมือนกันนะเนี่ย คริสเตียนดีอาร์
เราไปตองมีไหมคะเนี่ย
หุ่นนะ
หุ่นนะอ้วนนะมึงอะ
กันจ้ากระโดดตบจ้า รุ่นนี้ไหมคะ
รุ่นนี้ไหมคะ
เบื้องนี่เอาไปสร้างบ้านได้ไหม
สร้างบ้านได้ไหมคะ
ขึ้นแล้วดีกว่า ไม่ขึ้นแล้ว ไม่ขึ้นอีกดีกว่า ไม่ขึ้นอีก